รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net อาจจะมีวันสำคัญนะครับที่ใกล้ๆนี้2วัน คือวันที่ 27 นะ 27 พฤษภาคม 2565 และวันที่ 1 มิถุนายน
ค่ะ
2565 ห่างกัน 27 28 29 30 31 1 ห่างกัน 5 วัน
5 วันเนาะ
ห่างกัน 5 วันเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ต้องเป็นพิธีกรรมคู่เลยนะครับ เนื่องจากอย่างใครที่ติดตามอาจารย์มาตลอดเนี่ย อาจารย์ก็จะชวนสวดมนต์อยู่อย่างนี้แหละนะ เพราะว่าเห็นตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้ามีความสำคัญ ก็จะชวนสวดมนต์นะ ชวนทำพิธีกัน เราก็ไปอธิษฐานจิต พิธีกรรมมันเป็นจุดล่อจิต เวลาที่เราน้อมจิตไปได้ป๊อบเนี่ย เราก็จะรับพลังจากดวงดาวและจักรวาลนะ โดยวันที่ 27 นี้ก็เรียกว่าเป็นพิธีจุดเทียนพิชัยมงคลนะครับ เป็นวันที่มี ดวงจันทร์ทับ ดาวพระศุกร์นะ พระจันทร์ทับศุกร์นะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยม อำนาจบารมีนะ ส่วนวันที่1เนี่ยเราจะทำคู่กัน ใครทำ27 ก็ต้องควรจะนะทำ1เพื่อคู่กันนะครับ เนื่องจากว่า1เนี่ย เป็นวันทิพย์นะ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าวันทิพย์ วันทิพย์เป็นยังไง ฟังดูลื่นหูไหมวันทิพย์
วันทิพย์
วันทิพย์เนี่ยนะ
ขอแบบทิพย์ทิพย์อะไรได้แบบ
ทิพย์ ถ้าแปลคำว่าทิพย์
อิ่มทิพย์
ทิพย์ก็แปลว่าของเทวดา เนี่ยนะ ฉะนั้นวันทิพย์เนี่ยมันเป็นยังไงในโหราศาสตร์จะเล่าสู่กันฟังนะครับ มันหายากมากที่จะ เกิดวันทิพย์
อืม
ขึ้น นะ
อืม
วันทิพย์เนี่ยเป็นวันธงชัย วันธงชัยนี่ก็รู้อยู่แล้วนะ วันธงชัยคือเป็นสิ่งที่เป็นชัยชนะ เป็นวันดีนะ แล้วเป็นวันที่มีดิถีอมฤตโชค
อืม
อมฤตโชคเนี่ยเป็นดิถีสูงสุดทางโหราศาสตร์ นะ เป็นวันดีสูงสุดเลยตามหลักวิชาของอาจารย์ถือว่าเป็นวันดีมาก
ค่ะ
เป็นวันสูงส่ง เป็นวันที่ดีที่สุด เป็นยามที่ดีที่สุด เป็นดิถีที่ดีที่สุด เป็นตำแหน่งดวงดาวที่ส่งกำลังที่ดีที่สุดนะครับ เลยเรียกว่าวันทิพย์นะ ซึ่งคำว่าทิพย์เนี่ยก็เปรียบเสมือนสมบัติของเทวดา เป็นอย่างนี้เลยนะสมบัติของเทวดาแล้วคำว่าความเป็นเทวดาเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าเราประกอบพิธีในวันนี้ประกอบพิธีอาถรรพ์เวทไสยเวทนะบรรจุพลังพุทธาคมอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้เนี่ย ก็จะได้ประโยชน์3ประการ นะ
ค่ะ
ทิพย์ที่1เขาเรียกว่าอายุทิพย์
อืม
ทิพย์ที่2เรียกว่าวันณทิพย์ และทิพย์ที่3เรียกว่าสุขทิพย์ นี่จะได้3อย่างนี้นะอาจารย์จึงแนะนำว่า27กับ1สวดมนต์คาถานะตามเวลาฤกษ์ที่อาจารย์ให้นะคำว่าอายุทิพย์เนี่ย ใครที่ เจ็บป่วยอยู่นะสุขภาพก็จะแข็งแรงปราศจากโรคภัย
ค่ะ
อย่างนี้นะวันณทิพย์เนี่ยมันก็จะเสริมอำนาจบารมีนะวาสนาบารมีชนะทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
สุขทิพย์เขาเรียกว่าเกิดความอิ่มเอิบเกิดความสุขสบายใจ
ค่ะ
ดุจได้แก้วสารพัดนึกอย่างนี้เลย
วันที่27เนี้ยได้ฤกษ์ของพิธีอะค่ะอาจารย์แต่ว่าวันที่1เดี๋ยวเราจะส่งให้อีกทีนะคะ
เดี๋ยวจะทำให้อันนี้เล่าสู่กันฟังอันนี้เล่าก่อนว่า
อันนี้เล่าไปก่อนนะคะเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้เราต้อง
ยังไม่ได้บอกใครเลยนะสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่หน่อยยังไม่รู้เรื่องเลยนะเพิ่งทำของเสร็จแล้วก็ทำเลยเนื่องจากว่าพอดีทำดวงประจำสัปดาห์
ยังไม่ได้บอกใครเลยนะคะ
นะแล้วก็เห็นวันที่27ก่อนพอเห็นวันที่27ก็ไล่ดูดวงดาวไปก็ไปเจอวันที่1นะที่เป็นฤกษ์ดีมากเป็นวันธงชัยและมีดิถีอมฤตโชคในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นวันสูงส่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะสูงส่งประสิทธิกำลังได้ดีมากนะอันนี้โดดเด่นมากเลยนะ เป็นสิ่งที่ แนะนำเลยให้สวด บูชาคุณพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะครับหรือสวดมนต์คาถาพลังพุทธานุภาพก็ได้ชุดมนต์คาถาแล้วก็เพิ่มมนต์คาถาพลังพุทธานุภาพนะแล้วก็มีหลายคนติดต่อกันเข้ามาแล้วจะขอบูชามหายันมนตรา พลังพุทธานุภาพนะครับก็ติดต่อกันมาเลยเดี๋ยวอุ้มเขาบอกรายละเอียดแล้วก็ต้องเอาวันเดือนปีเกิดมานะทำอาจารย์จะเขียนให้เสร็จเลยเขียนเสร็จแล้วเอาไปทำพิธีในวันที่1นี้มีเวลาประมาณเนี่ย10 วัน นะก็ไปทำพิธีวันที่27เสร็จแล้วก็จะมอบให้แล้วก็ไปทำพิธีกันเองวันที่1ถ้าใครจะไม่ทำพิธีเองจะให้สวดให้ก็ได้นะจะให้สวดให้ก็นั่งสมาธิตามเวลาฤกษ์นะอันนี้ก็เป็นเล่าสู่กันฟังก่อน นะในวันที่1เนี่ย เป็นวันธงชัยและวันอมฤตโชค
ค่ะ
นะเคยได้ยินไหมอมฤตโชค
เคยเห็นแต่อมฤตอมฤตนะคะ
<laughs> อมฤตโชคนี่เขาเรียกว่าเป็น สูงสุดทางโหราศาสตร์แล้ว
อืม
นะ ได้รับโชคได้รับความสำเร็จมีอายุยืนยาวเป็นวันที่ไม่ตายอันนี้เขาเรียกวันฟูวันไม่ตาย
วันที่หนึ่งก็เป็นวัน
นะเป็นวันทิพย์ฮะ
เป็นวันแห่งความหวังด้วยนะ
เอาเหรอหวยออกวันที่1ด้วยเหรอ
วันที่หนึ่งนะคะก็เดี๋ยว
เอาเด็ด
ถ้าเกิดฤกษ์อาจจะตอนเช้าก็ได้ยิ่งดีค่ะแต่ถ้าจริงๆน่าจะก่อนหลัง4
<laughs>
โมงเย็นเนาะ
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเขามีพิธีกันเป็นขั้นเป็นตอนนะจริงๆมีมหาฤกษ์ตั้งแต่เช้า
เออ ค่ะ
คือ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะเดี๋ยวอาจารย์จะเนี่ยเริ่มจัดตารางเวลาตัวเองได้แล้วเดี๋ยวจะมาทำโหราศาสตร์น่ารู้ จะมาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรียงกันไปให้มีความรู้ไปด้วยคนที่ดูติดตามอยู่จะได้รู้ว่าโอ้ หลักวิชานี้เขามีอะไรกันมาบ้างเขา มีศาสตร์มาแต่โบราณหลายพันปี แล้วใช้ได้จริงนะใช้ได้จริงๆนะเพราะว่าตัวอาจารย์เอง ลองใช้เองก็รู้ว่ามันก็แปลกดีเนาะคนโบราณเขาศึกษากันได้ยังไงนะ แล้ววันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอัคคนิโรธตกลงที่ป่าเคยได้ยินไหมอัคคนิโรธ คือเขาเรียกว่าเป็นการกินีอ่ะเป็นนางการกินีตกลงในป่าแปลว่า
อืม ค่ะ
คือทำพิธีได้แต่ห้ามเข้าป่า อัคคนิโรธตกลงในป่าเนี่ยนะห้ามเข้าป่า <laughs> เข้าป่าแล้วจะอันตรายฉะนั้นไม่ต้องเราไม่ทำพิธีในป่า
ให้อยู่บ้าน
เราทำพิธีกันอยู่
ค่ะ
ในเมืองในบ้านกันอยู่แล้วนะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟัง ว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญนะ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ใครที่เป็นสายทำพิธีก็เตรียมตัวนะ ตั้งจิตกันให้ดีใครเป็นนักเรียนสมาธิเรียนแล้วก็ไปฝึกกำลังจิตให้รอเลยอะฝึกกำลังจิตรอแล้วพอถึงวันพิธีวันที่27นะจุดเทียนพิชัยมงคล อันนี้ก็จะไปสิทธิกำลังมากนะครับแล้วพอวันที่1นี่ก็โอ้โหเป็นวันทิพย์เลย นะวันทิพย์นี่โดดเด่นมากนะเลิกดีทุกด้าน นะดีทุกอย่าง
ทำอะไรจะได้ง่ายขึ้นเนาะ
มันจะพุ่งพรวดพรวดเลยชีวิตเปลี่ยนแปลงพุ่งพรวดพรวดนะวันที่1เดี๋ยวจะให้เวลานะอาจารย์ก็ยังไม่ได้ดูเพิ่งเห็นของตัวเองเมื่อกี้นะเพิ่งดูเสร็จเมื่อกี้เองนะว่าเป็นวันพิเศษมากนะวันที่1เนี่ยอยากให้ฝึก
ค่ะ
โดยเฉพาะนักเรียนสมาธินะลองรับกำลังดูอาจารย์จะเชิญครูแล้วครูก็ส่งกำลังให้และดึงพลังจากดวงดาวอย่างนี้นะคืออย่างที่เมื่อวานเล่าไปอ่ะ เวลาดวงดาวจรเขาเคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันก็มีแรงดึงดูดระหว่างมวลตลอดเวลา ตำแหน่งดวงดาวมันจะเป็นตาข่ายมันจะเป็นตาข่ายเชื่อมโยงกัน นะครับพอเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ย มันก็จะมีผลต่อโลกมีแรงกระทำต่อโลกนะวันที่1เป็นวันที่มีตำแหน่งพิเศษบางอย่างเอาอย่างนี้ดีกว่านะ จะได้เข้าใจง่ายว่ามันมีตำแหน่งพิเศษแล้วเป็นวันทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นวันธงชัยนะและมีดิถีทางโหราศาสตร์เป็นอมฤตโชคเนี่ยเด็ดมากนะเด็ดสุดๆนะให้ทำพิธีต้องคู่กับ27นะมันถึงจะประสิทธิกำลังสูงสุดนะ27ก็มีเพชฌฆาตเลิกเป็นเลิกตัดเสร็จปุ๊บทำใหม่อย่างเงี้ยนะมันจะดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังก่อน
อืม พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086-336-6390
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดม .net เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ